บอกเลยนะครับว่าซื้อกระบะช่วงนี้ราคาคุ้มสุดๆ อันนี้เรื่องจริงนะครับ กระบะนะฮะราคาดีมากๆนะครับ เพราะช่วงหนึ่งเนี่ยรถอย่างเงี้ยนะครับที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยขายกันเป็นเกือบ 4 0 0 0 0 400,000 กว่า 420,000นะครับ ผมจำได้ว่าผมเคยเอา Ford Ranger ปี 18 มานะฮะตัวแคปเนี่ยขายอยู่ประมาณ 390,000 400,000นะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ราคาบอกเลยว่า drop ลงมากนะครับ ใครที่อยากจะได้กระบะช่วงนี้นะฮะเป็นแคปยกสูงนะ กระบะแคปนี่ภาษีก็ถูกนะ คุณจ่ายภาษีเท่ากับรถบรรทุกปกตินะครับรถตอนเดี่ยวอะนะครับไม่ต้องเสียภาษีแบบ รถ 4 ประตูอะนะฮะ ราคาก็ถูกนะครับ ได้ความสวยความสูงเหมือน รถ 4 wheel คือกระบะเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยกระบะแคปเนี่ยส่วนใหญ่ก็ขับคนเดียวนะใช่ไหมพอเราออก 4 ประตูไปบางทีครอบครัวบางทีก็ไม่ได้นั่งใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็นั่งแค่ 2 คนเนาะดังนั้นกระบะแคปก็ตอบโจทย์นะครับ300,000กว่าบาทผ่อน 6,000 6,000 7,000 เท่านั้นนะครับจะมีคันไหนบ้างเดี๋ยวผมพาชมแบบละเอียดเลยแล้วนะฮะแล้วผมเจอตรงไหนที่ไม่สวยนะฮะเดี๋ยวผมชี้ให้หมดเลยนะครับ วันนี้ผมเอามาโชว์ทั้งหมด 4 คันดังนี้ครับทุกท่านนี่โอ้โห ทุกท่านชมสิฮะ หล่อๆทั้งนั้นนะฮะนี่คือ Ford นะฮะ Ranger ตัวแคปยกสูงนะฮะปี 16 นะฮะปี 16 ประมาณปี 16 ปี 17 คันนี้ล้อมงล้อแม็กนี่แต่งมาหล่อๆเลยครบถ้วนเลยนะฮะแล้วก็เป็น Mazda BT50 นะฮะปี 2019 ตัวนี้ Minor Change นะครับหล่อๆ สีขาวสีสวยเลยนะฮะโคโลราโดสีดำปี 17 โอ้โห บอกเลยว่ารุ่นนี้นะฮะรุ่นฮิตในตำนานนะฮะผมอยากใช้มากเลยรุ่นนี้นะครับถ้าผมต้องซื้อกระบะยกสูงนะ ผมเอารุ่นนี้ผมชอบนะครับ ขับมันขับสนุกนิ่มนะฮะสไตล์แบบกระบะอเมริกันนะฮะแล้วก็ Mazda BT50 อีกหนึ่งคัน สีขาวหล่อๆเท่ๆทุกท่านนะครับรถที่ผมพูดมาจัดมาให้ 4 คันวันนี้นะฮะบอกเลยว่าสวยทุกคันเราการันตีเรื่องโครงสร้างเอาคันไหนก่อนดีครับ ขวาไปซ้ายนะ เริ่มจากคันนี้นะ เอ้ามามัสแตงนะฮะนี่คือ Ford Ranger ปี 2016 แคปยกสูงนะฮะคันนี้เราเสนอราคาไม่บอกครับ เดี๋ยวรอชมฮะนี่คันนี้ไม่แน่ใจล้างเสร็จยังคันนี้ ล้างเสร็จแล้วเนาะโอเค อันนี้เป็นแคปยกสูงนะฮะโครงสร้างเดิมหมด ฟิล์ม เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ไม่สวยจัดการให้เลย ไม่สวยไม่สวย นะครับคันนี้ได้โครงสร้างเดิมนะฮะ เบาะอู้แม่เจ้าเจ้าของเก่าใส่สีเขียว <laughs> ถ้าอยากเปลี่ยนบอกผมนะ โอเค โครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมนะสวยนะอ่ะโครงสร้างสวยอยู่โครงสร้างเดิม นะครับ สวยฟิล์มอ่ะอันนี้ผมบอกในคลิปเลย ฟิล์มของกระบะคันนี้นะ ผมเปลี่ยนให้ ไม่สวยผมไม่ถูกใจนะครับ สภาพอย่างนี้ถือไม่ผ่าน นี่ไม่สวยเดี๋ยวจัดการให้ นะครับมีริ้วรอยตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการให้เนาะเปลี่ยนให้เลยนะครับแม็กโอเคแล้วยางคันนี้นะครับสวย นะครับคันนี้มีการเก็บสีมาแบบบางๆนะครับเป็น Ranger ยกสูง6 speed เกียร์ธรรมดานะครับมีไฟลูกแก้วด้วย นะครับคันนี้สีเริ่มไม่มีรอยแล้ว ไฟหน้าเนี่ยจะมีริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับถือว่าไม่เยอะ นะฮะ ฟิล์มเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับคันนี้โครงสร้างสวยสภาพโดยรวมถือว่าไม่แย่นะครับตัวนี้ได้เป็นตัว XLT ด้วยอ่ะน้องหมิวหลบรถก่อน นะครับเอาคันนี้เสนอขายที่ราคา หน้าร้านขาย369ให้ท่านไปเลย349ผ่อนประมาณ 6,000 ปลายๆนะครับจัดให้เลยออกรถ99นะฮะนะครับ แบตเตอรี่ฟรีต่อภาษีให้ฟรี ฉุกเฉินฟรีประกัน ฟรีประกันชั้น2นะฮะแล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์ให้ฟรีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ฟรีจัดให้ฮะ อ้าวต่อไปฮะ Mazda BT50 Cab ยกสูงปี 19 นะฮะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกคือ บางทีเนี่ยจะไปจ่ายเงินแพงทำไมทุกท่าน นะครับในเมื่อท่านเนี่ยสามารถได้รถที่ สมรรถนะใกล้เคียงกัน นะครับ ถ้ารุ่นนี้ เป็นเจ้าตลาดเนี่ยปี 19 ปีใหม่ๆอย่างเงี้ยคุณต้องใช้เงินประมาณ 400,000 กว่าบาทนะ 450,000 นะ ได้ไหมครับ 450,000 ได้ไหมปี 19 ได้ไหมผมต้องถามผู้รู้อีกคนหนึ่ง <coughs> รุ่นนี้นะมี 450,000 นะ ถ้าเป็น ปี 19 เหมือนกันตัวแคปนะ แต่รุ่นนี้ขายแค่ 300,000 กว่าบาท นะครับ ถูกไปเป็นแสน ถูกไหมครับ ถูกไปเป็นแสนแล้วมันไม่ได้ขี้เหร่นะทุกท่านดูสินะครับมันไม่แย่เลย Mazda BT50 นะครับแล้วตัวนี้เป็นตัว Minor Change มาแล้วนะฮะสีต้องบอกนะฮะคันนี้ได้สีเดิมทั้งคัน นะครับสีเดิมทั้งคันนะครับแล้วก็กระจังหน้าสวยๆนะครับ <coughs> แล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟฮาโลเจน อึดถึกทนนะฮะใช้งานได้อย่างยาวนานราคาไม่แพง ฝาโปร่งไม่มีรอยนะครับริ้วรอยไม่มีริ้วรอยไม่มี สวยหมด แม็กนะครับเป็นแม็ก two-tone สีดำตัดกับสีเทานะฮะยางนะครับเป็นปี 2019 จัดให้ผมจัดให้ ยางเก่าแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้ โครเมียมนะครับ เดี๋ยวจัดให้ ไม่สวยไม่สวยจัดให้เปลี่ยนให้ฮะ อ้าวมาดูภายใน คันนี้ได้โครงสร้างเดิมนะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมนะฮะมีแอร์แบ็ก คู่นะฮะ อันนี้เป็น เกียร์ธรรมดานะครับ <coughs> เบาะผ้ากำมะหยี่ โอ้โห สวยจริงๆครับคันนี้เม็ดอาร์คอยู่ตรงคมสวยนะฮะสภาพแบบพร้อมใช้งาน นะฮะผ่อน 6-7 พันเท่านั้นนะฮะใช้เงินออกรถ 999 บาท สวยเลยทะเบียนนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับเป็นทะเบียน กรุงเทพนะครับแม็กไลเนอร์แทบไม่มีริ้วรอยนะครับไปดูด้านล่างแป๊บนึงครับ ไม่มีสนิมแน่นอนโอ้โห นะครับยางอะไหล่ไม่เคยใช้งานเลยดูสิ ยังสวยๆเลย นะครับเจ้าของเก่าติดกล้องมองหลังมาด้วย นะครับแล้วก็ BT 50 Pro แบตหมดใช่ไหมครับ ความร้อนขึ้นเอาหมดแล้วตัวดึง bye bye ในฝั่งไลฟ์สดก่อนนะฮะ อ่ะมาอีกคันนะฮะอันนี้โคโลราโดทุกท่านโอ้โห ผมบอกก่อนนะคันนี้นะเป็นรุ่นในตำนานนะครับ รุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่ผมชอบมากนะครับแดดร้อนเริ่มมึนนะฮะ เริ่มหิวข้าวแล้วโอเคเชฟ นะครับก็พันธุ์อเมริกันเหมือนกันนะตัวนี้เป็นแคปยกสูงนะฮะปี 2016 นะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าราคาย่อมเยาหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นภายในของโคโลราโดนะฮะเดี๋ยวไปดูด้วยกัน อ่ะ ริ้วรอยนะครับอันนี้ตามการใช้งานปกติไม่เยอะนะฮะมีโลโก้เชฟใหญ่ๆสวยๆตรงนี้นะครับริ้วรอยมีตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขัดให้ไม่ยาก นะฮะไม่ยากสวยอยู่สวยอยู่ นะครับโดยรวมสวยอยู่นะครับมาดูภายในของโคโลราโดหน่อยดีกว่า โอ้โหผมบอกว่าชอบนะ หล่อไหม หล่อไหมคุณโอม
ภายใน
หล่อนะ โอ้โหทุกท่านดูสิ ผมชอบภายในมากเลย เนี่ยผมชอบตรงนี้ด้วย
เป็นโลโก้
เป็นโลโก้นะ
มัน
วัสดุนะครับเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกหมดเลย
ดูมี
อันนี้เป็นสีเทานะสีดำ two-tone ตรงนี้เป็นหนังนะอันนี้ใช้หนัง นะครับ โลโก้เป็นเชฟ
ภายใน
นะฮะ ภายในสวยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น cab เปิดได้นะครับ อ่ะมาดูที่หัวน็อต อยู่ตรงคมสวยรถอย่างนี้เขาเรียกว่าเซ็กซี่ นะครับ ข้างหลัง ก็พอนะพูดถึง cab นะครับก็พาครอบครัวไปเที่ยวเนาะ โดยรวมสวยนะครับ แล้วก็มีน้ำ นะครับแม็กไลเนอร์ยังสวยอยู่นะครับแม็กไลเนอร์ด้านบนก็ยังสวยอยู่มาดูด้านล่างนิดนึงนะครับว่ามีคราบสนิมไหมมีไหมครับ สวยไหม ใสนะครับแต่ไม่มียางอะไร หายไปไหนครับ อ่ะเดี๋ยวถ้าลูกค้าอยากได้เดี๋ยวผมจัดให้ นะครับมาทวงผมนะดูคลิปเสร็จแล้วมาทวงผมนะผมพูดอะไรบ้างทวงผมเลย นะครับอ่ะโคโลโดคันนี้ได้ราคาย่อมเยาวทุกท่าน นะครับ จบไป นะครับปรับราคามาตอนแรกหน้าร้านขาย35ผมจัดไปให้ท่านเลย339ราคานี้ไม่แพงนะครับเพื่อนบ้านบางคนขาย37 38นะเราขายแค่339,000นะครับรถมือสองอยู่ที่สภาพนะทุกท่าน แล้วก็
ขายให้กับ
จัดได้ครับ จะบอกว่าโคโลราโดคันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ บางที่อาจจะจัดไม่ได้แล้วนะฮะแต่เรายังมีสถาบันการเงินที่รองรับอยู่นะครับ ดังนั้นมาแต่ตัว นะครับ ลูกค้าเอาเงินมา 999 บาทนะครับ ขอให้มีอาชีพชัดเจน ออกรถกับเราได้นะครับ อ่ะ อีกคันหนึ่ง BT 50ทุกท่าน นี่ Mazda BT 50คันนี้ฮะ จะบอกว่า 2 คันนี้เป็นเพื่อนกันนะฮะ นะครับ เป็น BT 50ปี 2019 นะครับ เหมือนกันเลยลูกค้ามาเลือกเลยจะเอาคันไหน ราคา เท่ากันด้วยนะ ใช่ไหม ใกล้ๆกันนะฮะ350,000 360,000ผ่อนประมาณ 6-7 พันกว่าบาทนะครับ ไม่ห่างกันมาก นะฮะ ก็รีบมาเลือกคันนี้จะมี บันได นะครับ ส่วนคันนี้จะ ไม่มีบันได แล้วแต่ความชอบนะ บางคนเนี่ยชอบแบบไม่มีบันได เพราะว่ารถมันจะได้ดูสูงดี นะครับ บางคนอาจจะชอบเนี่ย นะครับ บางคนอาจจะชอบเพราะว่าคือมันไม่ใส่บันไดอ่ะมันจะดูสูงอ่ะ มันจะดูแบบรถสูงอ่ะแต่ไปลองดูไอ้ที่มีบันได นะครับ มันก็จะดูเตี้ยลงมาหน่อยนึง เห็นไหม มันจะดูเตี้ยลงมาหน่อยนึง นะครับ ก็ดังนั้นแล้วแต่ความชอบนะครับ เรื่องของโครงสร้างรถทั้ง 4 คันนี้การันตีนะฮะ ไม่มีเรื่องชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแต่ต่อตัวถัง ตรวจเจอซื้อคืนจำนวนนะฮะ แล้วเมื่อกี้ที่ผมให้ไปเรียบร้อยแล้ว แบตเตอรี่ฟรีทุกอย่างฟรี ภาษีฟรีนะครับฉุกเฉินฟรี ประกันชั้น 2 ฟรีนะครับ ทุกคันได้หมด โอเคไหมทุกท่าน ผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นออกรถ 999 บาทนะครับ หรือถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ หรืออยากให้เราจัดส่งแจ้งได้เลยนะครับ เราก็มีบริการจัดส่งเช่นกันนะครับ โอเค ใครอยากได้ข้อมูลที่ลึกมากกว่านี้นะฮะ ติดต่อหาเรานะครับ ผมจัดมาให้แล้วนะฮะว่ากระบะราคาไม่แพงนะครับ ที่ทุกคนสามารถใช้งานได้นะฮะ แล้วก็ ราคาถูกกว่าเจ้าตลาดเป็นแสน ท่านจะไปเปลืองตังค์ทำไมนะครับสี่คันนี้ตอบโจทย์ ไม่จำเป็นต้องซื้อรถแพงนะครับ เน้นความคุ้มค่า เน้นการใช้งานนะครับ เราไม่ได้ซื้อมาเพื่อขายใช่ไหมครับดังนั้น เน้นการใช้งานเนี่ย ปีใหม่ๆอย่างเงี้ยท่านใช้ได้อีก 20 ปีอะ ใช่ไหมท่านจะเสียเงินเพิ่มอีกทำไมอะ ถ้าท่านซื้อแบรนด์เจ้าตลาดนะฮะผมไม่ตัดสินใครนะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ นะฮะแบรนด์เจ้าตลาด400,000กว่า ท่านต้องผ่อนเดือนละประมาณ8-9 พันใช่ไหม ถูกไปได้เดือน2,000ถูกนะ ครับนี่ยังไม่รวมดอกเบี้ยด้วย นะครับอ่ะอยากได้ข้อมูลทุกอย่างมากกว่านี้นะฮะติดต่อหาพวกเรานะฮะทีมงานของคาร์มินออโต้นะฮะคอยดูแลรับสายตลอดนะครับ ผมคาร์มินออโต้นะฮะลาทุกท่านไปก่อนนะฮะใช้รถดีมือสองให้ความสุขขอบคุณครับ